ครับ ก็หลังจากที่เสด็จกลับมานะฮะก็ วันที่ 13 กรกฎาคม 2542 ก็ทรงมีประกาศบรมราชโองการเลยนะครับให้ตั้งกรมสุขาภิบาลขึ้นนะครับ ก็ อันดับแรกเลยก็มีการจ้างบริษัทที่ปรึกษามานะฮะสมัยนั้นจ้างบริษัทที่ปรึกษาแล้วนะเมื่อ100 ปีที่แล้วนี่นะครับ ก็ให้ไปสำรวจที่จะตั้ง จุดที่จะรับน้ำนะครับก็สมัยนั้นที่ปรึกษาเก่งมากครับ ประปาประเทศไทยนี่เริ่ม โดยไปเอาที่เชียงรากน้อยนะครับ ก็เหนือจากกรุงเทพมาประมาณ 50-60 กิโลนะฮะคือที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ อันดับต่อไปก็คือขุดคลองครับขุดคลองส่งน้ำที่ปัจจุบันเราเรียกว่าคลองประปานะฮะ ก็ส่งมาถึงที่สามเสนนะฮะ บริเวณสามเสนแล้วก็เสร็จแล้วก็ตั้งระบบกรองนะ สมัยนั้นยังไม่มีศัพท์ก็เรียกว่าเป็นการเปิดกรองตามวิธีให้น้ำสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากสิ่งซึ่งจะเป็นเชื้อโรค ก็เป็นระบบประปาสมัยใหม่อย่างในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีของการประปาเนี่ย ตั้งแต่ 2457 นะซึ่งรัชกาลที่ 6 เป็นผู้เสด็จไปเปิดการประปาแห่งแรกของประเทศไทยนะฮะ ก็เป็นระบบเหมือนอย่างปัจจุบันนี้นะฮะ พอดีวันนี้มี มันน้อยไปหน่อยแต่บังเอิญ หารูปไม่เจอเลยจริงๆผมมีรูปอยู่นะฮะ หรือว่าใครสนใจนะฮะก็เข้าไปในเว็บไซต์เราก็ได้นะฮะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ผมเขียนเองฮะ ลอกมาล้วนๆครับอันนี้ก็เป็นพระราชดำรัสของรัชกาลที่ 6 นะในวันที่ทำพิธีเปิดนะครับ ก็ตามภาษาแล้วครับ เนื่องจากว่าเป็นโครงการใหญ่โครงการใหม่ก็ต้องเชิญเสด็จ นะครับ ในหลวงก็จะไปเป็นผู้ ทำพิธีเปิดนะครับ สมัยนั้นก็มีการพูดถึงว่าน้ำนี่มีพระสงฆ์มาสวดให้มนต์ สวดมนต์ให้นะครับก็คงจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ กินไปก็คงจะ ปราศจากโรคร้ายอะไรทั้งหลายนะครับ ตอนนั้นกรุงเทพมีประชากรประมาณสัก 330,000 คนนะฮะ เมื่อ 2457 นะฮะ 90 กว่าปีมาแล้วครับ ฝั่งกรุงเทพนะก็มีประมาณ 280,000 ฝั่งธนมีอยู่ประมาณ 50,000 คน ตอนนั้นที่ปรึกษาเขาออกแบบขนาดของ กำลังผลิตนะครับก็คือประมาณ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ นับว่าไม่เล็กนะครับ ค่าก่อสร้างตอนนั้นนะฮะ เดาได้ว่าหมดเงินไปเท่าไหร่ เมื่อ 90 กว่าปีที่แล้ว คงเดาไม่ถูกนะ4 ล้านบาท <laughs> ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ประมาณ 4,000 ล้าน นะครับ พอหลังจากนั้นมาแล้วครับ ก็มีการพัฒนามาเรื่อยจนกระทั่ง พ.ศ. 2496 นะครับ สมัยนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นทหารครับ ก็เลยไปสร้าง การประปาพิบูลสงคราม ซึ่งอยู่ใน อำเภอ หรือตำบลยังไม่ทราบนะ โคกกระเทียมจังหวัดลพบุรีนี่แหละครับ ก็ถ้าเราจะนับว่าเป็นส่วนภูมิภาคแห่งแรกก็น่าจะได้นะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะครับ เสร็จแล้วปีถัดมานะฮะก็รัฐบาลก็ให้กรมโยธาเนี่ยไปสร้างนะครับ มีขอนแก่นราชบุรี อุดรธานีเชียงใหม่ปากพนัง และก็ภูเก็ตนะครับ มี6แห่งสมัยนั้น ก็คงจะเป็นเมืองใหญ่ ก็กู้เงินมาครับจากธนาคารออมสินนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ มีการกู้เงินไปเรื่อย ประมาณก่อสร้างประปาสัก70แห่งนะฮะ รายชื่อมีครับแต่มันผมไม่ได้เอามานะฮะ พอสร้างเสร็จในสมัยนั้นนะฮะก็ไม่มี ความจริงมันเป็นเรื่องของท้องถิ่นนะมันก็จะเหมือนอบต.อบจ.สมัยนี้แหละแต่สมัยนั้นก็เรียกสุขาภิบาล ก็ไม่มีกำลังนะฮะ กรมโยธาก็เลยสร้างเสร็จก็เลยเป็นภาระต้องดูแลมานะครับ ก็ดูแลมาตลอด จนกระทั่ง วันที่ 21 9 พฤษภาคม 2521 นะฮะ รัฐบาลสมัยนั้นพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์เป็นนายกนะฮะ ก็เลยออกพรบของการประปาส่วนภูมิภาค นะครับ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2522 ก็เป็นวันสถาปนานะครับ ก็มีพรบขึ้นมา เพราะว่ามีหน้าที่ของ การประปาภูมิภาคนะให้ทำอะไรนะครับ ก็คือ สำรวจจัดหาแหล่งน้ำแล้วก็ มาผลิตน้ำประปาแล้วก็ส่งขาย ก็พื้นที่ของเราก็คงจะอยู่นอกเหนือจากของการประปานครหลวง เพราะนครหลวงก็เป็น รัฐวิสาหกิจก่อนเรานะ ก็ น่าจะประมาณปี 2510 นะฮะ ก็เป็นเขาดูแล กรุงเทพสมุทรปราการและก็นนทบุรี ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็เป็นของเราตามมาตรา 8นี่นะ ครับเนี่ย ใครไม่เคยเห็นสำนักงานใหญ่เรารูปนี้ อันนี้มันสไลด์เก่าทำไว้เมื่อตอนครบ 30 ปีนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นวิสัยทัศน์นะครับ เราก็ต้องพยายามสนองวิสัยทัศน์เรา การที่เราจะเป็นองค์กรชั้นดีได้ก็คืออยู่ที่คนขององค์กรนะฮะ ก็จะต้องพยายามทำให้ทุกอย่าง นะครับ ในเรื่องของระบบผลิต ในเรื่องของการบริการ ก็พูดง่ายว่า 3C ตอนนี้นะครับ ครับ หน้าที่หลักของเราก็คือ 1 ประกอบการในเรื่องของการประปานะฮะ ข้อ2ก็คือเรื่องของการสำรวจจัดหา น้ำดิบ ข้อ3ก็ดำเนินธุรกิจอื่นๆที่มันเกี่ยวเนื่อง อันนี้คงเป็นภาพรวมนะฮะ ว่าทั้งประเทศเนี่ยเรามีหน่วยงานไหนบ้างนะครับที่รับผิดชอบ นะครับ อันดับแรกกปภ.ของเราก็ประมาณ 21% นะฮะ ของประปานครหลวงก็ประมาณ 15% ของเรานี้มีผู้ใช้น้ำประมาณ 2,800,000 รายนะครับ ของกปน.ก็ประมาณ 2 ล้านนะครับ แล้วก็เป็นเทศบาลอบต.ก็ประมาณ 2.4 ล้าน แล้วก็เป็นประปาขนาดเล็กนะของหมู่บ้านต่างๆเนี่ย รวมแล้วก็คงมีผู้ใช้น้ำสัก 56 ล้านคนนะครับ ปัจจุบันที่ได้ใช้น้ำประปาแล้วนะ ก็ประมาณ 85% ของทั้งประเทศนะครับ ทีนี้เรามาดูของประปาเรานะครับ ตอนนี้เราทั้ง เรื่องของกำลังผลิตเนี่ยเราก็มีประมาณ 3.8 ล้านนะครับ ต่อวันนะครับ แล้วก็มีกำลังผลิตสำรองอยู่ประมาณ 20% ก็ผลิตจริงประมาณสัก 80% ก็คือประมาณ 3 ล้านคิวนะครับ กลมๆ ไอ้ที่กำลังผลิตที่เหลือก็ บางแห่งก็เหลือบางแห่งก็ขาดนะครับ อย่างเชียงใหม่เราตอนนี้ก็ ติดแต่ทันขาด ครับ ผู้ใช้น้ำของเราก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้นะฮะ 2.8 ล้านรายนะครับ ก็แบ่งเป็นประเภทที่อยู่อาศัยเป็น ธุรกิจมีราชการมีอะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรู้แล้ว